เคเบิลทีวีก้าวย่างสู่บริการแพร่ภาพระบบดิจิตอลจุดเปลี่ยนสำคัญวงการโทรทัศน์ท้องถิ่นติดตามได้ใน Talk About วันนี้ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับนี่คือ Talk About ครับวันนี้เราพูดคุยกันถึงเรื่องของดิจิตอลทีวีครับเชื่อว่าหลายคนที่ติดตามเรื่องของข้อมูลข่าวสารด้านเทคโนโลยีเนี่ยพอจะทราบพอจะได้ยินเป็นเราๆแล้ววันนี้ผมจะพูดให้ลึกกว่าดิจิตอลทีวีนั่นคือเคเบิลทีวีเคเบิลทีวีกับดิจิตอลทีวีมาบรรจบมาเจอกันมาปะหน้ากันได้ยังไงผมจะพยายามไปอย่างง่ายๆจะไปแบบไม่ต้องลงลึกในแง่ของเทคนิคเพราะว่าเรื่องของเทคนิคเอาไว้ให้ผู้ประกอบการเอาไว้ให้ผู้เชี่ยวชาญเขาลงลึกแต่สำหรับเราเราท่านๆเนี่ยต้องฟังไว้เลยครับคุณผู้ชมฮะปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ทุกหลังคาเรือนง่ายๆเลย ต้องเปลี่ยนมาใช้ทีวีที่มีระบบรับภาพเป็นดิจิตอลทีวีทั้งหมดตอนนี้ถ้าดูข่าวครับคุณผู้ชมฮะข่าวคราวจากซีกของรัฐบาลเรื่องของการซื้อทีวีเครื่องใหม่คนใกล้ตัวคุณผู้ชมหลายคนแม้กระทั่งบ้านคุณผู้ชมเองผมเชื่อว่าจากเดิมเคยใช้ทีวีแบบจอแก้ว เอ่อเครื่องใหญ่ๆหน่อยนะครับคุณผู้ชมฮะตอนนี้เนี่ยหลายบ้านหลายหลังคาเรือนเปลี่ยนมาเป็นทีวีที่แหมจอบางเฉียบไว้รองรับระบบ เอช ดี ไว้รองรับภาพที่มันคมชัดนี่คือส่วนหนึ่งครับคุณผู้ชมฮะที่ผมจะพูดถึงทำไมต้องกล่าวถึงเคเบิลทีวีเพราะจากนี้ไปในแง่ของการบริโภคข่าวสารในแง่ของการรับรู้ข้อมูล หลายคนบอกว่า เคเบิลทีวีเนี่ยที่ผ่านมาอาจจะรู้จักในชุมชนชุมชนหนึ่งแต่ว่าทั่วประเทศเนี่ยมีผู้ประกอบการอยู่เป็นร้อยร้อยเจ้าคุณผู้ชมร้อยร้อยรายเลยการเกิดและการเติบโตของเคเบิลทีวีในช่วงหลายปีที่ผ่านมามีประเด็นหลายอย่างน่าสนใจแต่ที่ต้องโฟกัสกันให้ลึกเลยนั่นก็คือว่า เดิมเนี่ยเคเบิลทีวีมีอย่างเต็มที่ที่สุดแล้วก็ หกสิบเจ็ดสิบ ช่อง จากนี้ไปพอเป็นดิจิตอลทีวีแล้วเนี่ยมันมีมากกว่านั้นครับคุณผู้ชมปากันไปเป็นร้อยเลยเกินกว่าร้อยก็ ก็อาจจะเป็นไปได้ครับคุณผู้ชมเมื่อถึงเวลาหนึ่งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด การเปลี่ยนผ่านตรงนี้แหละฮะการรับรู้ข้อมูลที่บอกว่าแม่จาก หกสิบ ช่องเดิมเนี่ยก็เยอะแล้วในอนาคตไม่กี่ปีข้างหน้ารับกันเยอะกว่านี้การเปลี่ยนผ่านตรงนี้แหละครับเป็นเรื่องสำคัญ รายเล็กๆ การที่จะขยับไปเป็นดิจิตอลทีวีเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายความคิดนะฮะ คิดว่าน่าจะต้องใช้ทุนที่มหาศาลใช้เทคโนโลยีใช้กระบวนการที่ยิ่งใหญ่อลังการแต่จริงๆแล้วไม่ใช่ครับคุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมได้ฟังเรื่องราวต่อไปนี้เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมามีการติดอาวุธทางปัญญาดิจิตอลทีวีไม่ยากและไม่แพงอย่างที่คิดเกิดขึ้นในหาดใหญ่ครับวงสัมมนาหลายคนอาจจะยังไม่รู้ข่าวความเคลื่อนไหวแต่จริงๆแล้วเนี่ยกลุ่มผู้ประกอบการเคเบิลทีวีหลายสิบเจ้าครับเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมามาพูดคุยกันที่หาดใหญ่ ก็เป็นการพูดในแง่ของ ทิศทางการขับเคลื่อนทิศทางการทำธุรกิจจากนี้ไปผมได้คุยกับหลายๆท่านผู้ประกอบการจากทั่วประเทศเลยมาเหนือใต้ออกตกมาหมดครับเอาหลักๆผมได้คุยกับคีย์แมนผมเอ่ยนามสักนิดนึงก่อนก็แล้วกันผมได้คุยกับคุณ กัมปนาทครับคุณผู้ชมกัมปนาทตันติวิทย์ครับเป็นผู้บริหารจาก พี เอ Business ภูเก็ตผู้ประกอบการรายใหญ่ในจังหวัดภูเก็ตในเกาะภูเก็ตคุณเชี่ยวศักดิ์ยงตระกูลอันนี้ก็เป็นผู้บริหารจากนครเคเบิลทีวีรวมถึงคุณพินโยแก่นยกูลครับเป็นผู้บริหารจากหาดใหญ่เคเบิลเก้าสิบสามเขาทำภารกิจเขาพูดคุยกันทำไมฮะคุณผู้ชมฮะหลายคนไม่รู้นะครับว่าการทำ ธุรกิจทีวีให้เป็นดิจิตอลเนี่ยมันค่อนข้างสลับซับซ้อนมีเรื่องของทุนรายใหญ่มีเรื่องของเจ้าใหญ่ที่อยู่ในตลาดการแข่งขันธุรกิจประเภทนี้เนี่ยกลายเป็นความกังวลใจว่าแม่ฉันจะทำห้องส่งการออกสัญญาณไปยังผู้รับในระบบดิจิตอลเนี่ยน่าจะยากมากน่าจะเป็นเรื่องที่แม่หลายคนบอกไกลเกินฝันสมมุติผมเป็นเจ้าของกิจการเล็กๆแม่การทำทีวีดิจิตอลเนี่ยพูดเนี่ยก็ค่อนข้างน่าตกตกใจแต่จริงๆแล้วไม่ใช่ครับการพูดคุยกันในวันสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี่แหละฮะ ผมรู้ได้ทันทีเลยว่าแค่เรามีฐานข้อมูลมีความเข้าใจเราเข้าใจในเทคโนโลยีเนี่ยเม็ดเงินบางทีไม่ถึงล้านครับหรือล้านต้นๆก็สามารถออกอากาศส่งสัญญาณภาพในระบบดิจิตอลทีวีได้ผมคุยเอามาสามคนวันนี้ให้คุยหลายคนเลยให้ติดตามกันหลายคนเอาคุณเชี่ยวศักดิ์ยงตระกูลก่อนผมคุยกับคนนี้เขาอยู่นครศรีธรรมราชนครศรีธรรมราชนี่ก็เป็นอีกหนึ่งจุดหนึ่งที่น่าสนใจเขาบอกเลยครับคุณผู้ชมฮะคุณเชี่ยวศักดิ์บอกว่าจริงๆแล้วการพูดคุยของผู้ประกอบการเคเบิลทีวีสี่สิบกว่ารายเนี่ยเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาไม่ได้มีจุดประสงค์ที่จะไปท้ารบไปท้าต่อยกับ รายใหญ่ที่อยู่ในตลาดแต่ว่าต้องการให้ความรู้ต้องการชี้ทางให้กับเพื่อนที่ทำธุรกิจเคเบิลทีวีด้วยกันลองฟังบางช่วงบางตอนจากคุณเชี่ยวศักดิ์ซึ่งเป็นผู้ประกอบการเคเบิลทีวีที่นครศรีธรรมราชดูฮะ มุมมองวิธีคิดของคุณเชี่ยวศักดิ์น่าสนใจแล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อลองฟังดูหน่อยครับ
พี่หลายคนได้ได้คนที่ทำดิจิตอลไปแล้วอย่างพี่นะแล้วก็หารือกันว่า เพื่อนหลายคนเนี่ยเขายืนอยู่บนทางแยก
อืม
ไม่รู้จะเดินไปซ้ายไปขวาไปหน้าไปหลังจะยืนตรงไหนคือเขา ทิศทางที่จะเดินยังไม่ยังไม่ชัดเจน
ครับ
เราเดินมาแล้ว
อืม
เพื่อนพ้องน้องพี่ก็บอกกล่าวเขาหน่อยว่า
ครับ
เฮ้ยเราพบแสงสว่างแล้วนะปลายอุโมงค์เรารู้แล้วมันไม่ได้เลวเลวร้ายอย่างที่
คิด
เราคิดเลย เราซึ่งเคยคิดอย่างเขามาก่อน
ครับ
วันนี้เราเราพบแล้ว เรารู้เลยว่าการเป็นผู้ประกอบการแล้วก็ทำโครงข่ายมีผู้ทำ เอช เอ็น ที่เป็น ดิจิตอลเองเนี่ย โดยไม่ไปอาศัยเงินทุนจากที่อื่นเนี่ย
ครับ
มันมีความเป็นอิสระ ความเป็นอิสระในการตัดสินใจเลือกช็อป
อืม ครับ
แล้วการลงทุนมันก็ไม่ได้มากมายสำหรับผู้ประกอบการเคเบิลรายเล็กๆนะมีมีสตังค์ไม่ถึงล้านก็ทำดิจิตอลแล้วเป็น High Def เอ็ม พี โฟร์ ได้ละ
อืม
ในส่วนของที่ เอช เอ็น ในห้องส่งนะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเราเป็นคนพื้นที่เราก็ทำรสชาติของพื้นที่
ฮะ
คนอยู่ส่วนกลางจะมาแล้วก็เอาอาหารภาคกลางมาขาย แข่งกับคนพื้นที่ภาคใต้เนี่ย
อืม
รสชาติมันก็แตกต่าง
อืม
ก็ได้แค่ประเดี๋ยวประดาว อย่างเงี้ย เรามีความเป็นตัวของตัวตนเรามากกว่า
อืม ครับ
เรานามสกุลอะไรเป็นชื่อของเรา
อือฮึ
นะเราเหนื่อยมาตั้งแต่สมมติว่ารุ่นพ่อบางคนตอนนี้ถ่ายทอดในรุ่นลูกนะ มาถึงรุ่นลูกอยู่ดีๆมาเปลี่ยนป้ายเปลี่ยนนามสกุลเนี่ย เราก็มีความรู้สึกนะ
อ่ะคุณผู้ชมครับได้ฟังในส่วนของ ผู้ประกอบการในพื้นที่นครศรีธรรมราชไปแล้วคนหนึ่งนะฮะคุณผู้ชมฮะดูแล้วหลายคนก็ต้องคิดตามครับว่าก่อนหน้านี้เนี่ยวิธีการที่จะทำให้เป็นเรื่องของดิจิตอลผมเองไม่ได้ไปฟังถ้าไม่ได้ไปพูดคุยผมเชื่อว่ายากเหมือนกันฮะคุณผู้ชมการที่จะทำโทรทัศน์ในระบบดิจิตอลที่มีช่องมากมายเป็นร้อยๆช่องเนี่ยคุณผู้ชมฮะแต่ว่าพอได้ฟังแล้วเนี่ยไม่ใช่เรื่องยากเลยจากนครศรีธรรมราชมีอีกท่านหนึ่งคุณผู้ชมฮะคุณ กัมปนาทตันติวิทย์ เป็นผู้บริหารเคเบิลเจ้าใหญ่เหมือนกันครับคุณผู้ชมฮะอย่างที่บอกว่า พี เอ Business ภูเก็ตขอดูโพยหน่อยเพราะว่าวันก่อนผมดู รายชื่อผู้เข้าร่วมงานเนี่ยมาจากทั่วทุกสารทิศจริงๆลองฟังผู้มีประสบการณ์ในพื้นที่ภูเก็ตดูครับว่าที่ผ่านมาเวลาเขาทำเนี่ยเขาทำล่วงหน้ามาตั้งสี่ปีแล้วนะฮะเรื่องของดิจิตอลทีวีไม่ใช่เขาเพิ่งมาเริ่มทีนี้ประสบการณ์ที่สั่งสมจากตรงนั้นเนี่ยระยะเวลาสี่ปีเนี่ยไม่ใช่น้อยๆเขาเอามาถ่ายทอดให้กับเพื่อนสมาชิกที่เข้าร่วมวงเสวนาติดอาวุธทางปัญญาเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเป็นยังไงลองฟังดูครับคุณผู้ชมครับ
ธุรกิจของ ซี ที เอช มาเนี่ย มันเป็นภาพที่ใหญ่มาก เพราะนั้นบอกว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาที่ว่าเขาจะมีความกังวลว่าเขาจะถูกโจมตี หรือว่าเขาจะถูกเข้ามากลืนยึดครองกิจการอะไรอันนี้คือเป็นข้อข้อข้อกังวลเขานะแต่ถามว่าจริงๆทุกคน ยังมองเห็นว่า ซี ที เอช น่ะยังเป็นเคเบิลตอนนี้ในบนความสับสนเนี่ยบอกว่าเฮ้ยถ้าสมมติ ซี ที เอช เป็นเพื่อนเราทำไม ซี ที เอช ไปกับเราไม่ได้
อืม
ทำไม ซี ที เอช ไม่มีเงื่อนไขที่สามารถตอบสนองกับพวกเคเบิลได้ซึ่งจริงๆอ่ะผมบอกแล้วมันเป็นเรื่องของแนวคิดที่แตกต่างกัน
ครับ
ผู้ประกอบการคิดแบบหนึ่ง ซี ที เอช คิดแบบหนึ่งซึ่งแนวทางแนวคิดเนี่ยถ้าสมมติว่าไม่ไม่สามารถประสานกันได้กันจริงๆเนี่ยมันก็จะเป็นทางขนาน
อืมครับฮะ
นะทีนี้มันก็มีอยู่ที่ว่าทาง ซี ที เอช เนี่ย จะจะมองกลุ่มคนเหล่านี้เป็นยังไงแล้วก็มีวิธีว่าถ้าสมมุติว่าเขาจะไปกับ ซี ที เอช โอเคทำยังไงจะให้เขามีความสุขไปด้วยมีความสุขนะคือตอนนี้เท่าที่ผมฟังมาว่าคนที่ไปกับ ซี ที เอช ไป แบบไม่มีความสุขในขณะที่กลุ่มที่ว่ายังมีมีบอกว่าถ้าไปไม่ได้หรือว่าเขามีแนวคิดในเรื่องของการยืนหยัดในเรื่องทำธุรกิจตัวเองเนี่ย ซี ที เอช ต้องไม่มองเป็นศัตรูเพราะ ซี ที เอช ทำยังไงว่าจะมาเข้ากับกลุ่มตรงนี้ได้ ใช่ไหมฮะ
ครับ
อันนั้นคือแนวทางที่ว่าทำยังไงจะให้ทาง ซี ที เอช สามารถไปได้
คุณผู้ชมครับที่เอ่ยถึง ซี ที เอช เนี่ยนะฮะคุณผู้ชมครับคือบริษัท Cable Thai Holding ซึ่งเป็นเครือข่ายใหญ่ฮะตอนนี้ต้องบอกว่าเป็นเครือข่ายใหญ่ที่ผู้ประกอบการขนาดเล็กเนี่ยเขามองว่าศักยภาพในการเปลี่ยนผ่านจากอนาล็อกของเขาเนี่ยไปเป็นดิจิตอลเนี่ยอาจจะทำได้ยากด้วยเม็ดเงินก็ดีองค์ความรู้ก็ดีเขาอาจจะไปเข้าร่วมเป็นเครือข่ายกับ ซี ที เอช แต่ว่าวันที่ผมไปร่วมรับฟังการเสวนาติดอาวุธทางปัญญาเนี่ยวันนั้นก็มีผู้ประกอบการบางส่วนที่ตัดสินใจเข้าร่วมกับ ซี ที เอช เป็นเครือข่ายเดียวกันผู้ประกอบการบางรายก็เตรียมที่จะคิดตัดสินใจแต่พอได้ฟังเวทีนี้หลายคนก็บอกว่าแม่มันมีทางออกมันมีทางสว่างการทำธุรกิจให้สามารถอยู่ได้ก้าวเดินไปได้เป็นทีวีท้องถิ่นเป็นทีวีที่อยู่คู่กับชุมชน ความสำคัญของเคเบิลทีวีอยู่ตรงไหนครับคุณผู้ชมฮะอยู่ตรงนี้ถ้าคุณผู้ชมดูฟรีทีวีไม่ต้องเอ่ยว่าช่องไหนฟรีทีวีรู้จักกันดีเวลานำเสนอข่าวผมเอาประเด็นข่าวง่ายๆเขาจะพูดถึงข่าวในหาดใหญ่สงขลานครภูเก็ตปัตตานีตรังสุราษฎร์ ก็จะเป็นข่าวที่ช่วงของข่าวมีไม่มากแต่เคเบิลทีวีให้พื้นที่ข่าวตรงนี้นำเสนอข่าวในชุมชนข่าวในท้องถิ่นตัวเองได้มากสาระที่เข้มข้นเอกลักษณ์ที่เป็นตัวของตัวเองของเคเบิลเหล่านี้แหละฮะทำให้ได้รับความสนใจจากผู้บริโภคมากขึ้นแต่ว่าอย่างที่บอกครับว่าในทางเทคนิคแล้วเนี่ยเงินเนี่ยอาจจะต้องใช้จำนวนมหาศาลจริงหรือเปล่าผมคุยกับผู้บริหารของ หาดใหญ่เก้าสิบสามครับเป็นเคเบิลที่หาดใหญ่เนี่ยนะฮะเป็นเจ้าสำคัญเลยคุณพินโยแก่นยกุลพูดให้ฟังน่าสนใจมากเลยว่าเงินไม่ถึงล้านครับทำได้มีสถานีส่งสัญญาณที่สามารถพัฒนาโครงข่ายให้เป็นระบบดิจิตอลเนี่ยทำได้ใครจะเชื่อลองฟังคุณพินโยพูดให้ฟังแล้วคุณผู้ชมจะเห็น ความแตกต่างว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่เรื่องน่ากลัวผู้ประกอบการหลายคนไม่ต้องวิตกกังวลจนไม่คิดจะเดินหน้าต่อในการทำธุรกิจลองฟังคุณพินโยพูดดูสักนิดนึงครับ
เรื่องการเปลี่ยนผ่านเทคโนโลยีจากอนาล็อกไปสู่ดิจิตอลเนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่ยากนะครับไม่ยากและ วันนี้เนี่ยเราได้ตกผลึกนะครับเราจัดทำ solution นะครับให้เพื่อนๆเห็นว่า เขาไม่ได้เดินคนเดียวถ้าเขาจะวาง เอช เอ็น ของตัวเองนะครับเขาไม่ได้เดินคนเดียว
ครับ
เขามีพี่เลี้ยง เราหา solution ที่ เขาลงทุนได้
ครับ
นะครับเหมาะสมราคาเหมาะสมกับแผนธุรกิจ หรือจะพูดกันง่ายๆสำหรับงานวันนี้คือง่ายและไม่แพงอย่างที่คิดทุกคนลงทุนได้หมดนะครับเรายินดีเป็นพี่เลี้ยงให้
ครับ ครับ
เป็นลักษณะของพี่ช่วยน้อง
อืม
นะครับ
ฮะ
นั้นความกังวลของผู้ประกอบการที่คิดว่าจะเดินทำดิจิตอล เอช เอ็น เองเนี่ย ไม่ยากนะครับไม่ยาก
ครับ
ไม่ยากเพราะอะไรเพราะเรารวมตัวกันเป็นเครือข่าย
ครับ
เรามาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเราขาดอะไรเราเติมให้กัน
ครับ
นะครับเราไม่คิดจะค้าและก็ยึดธุรกิจวันนี้ตอบได้ครับว่าไม่ถึงล้าน
อืมฮะ
ไม่ถึงล้านนะครับก็คือ
ครับ
invest คือการลงทุนเนี่ยไม่มากอย่างที่คิดนะครับลงทุนกับอุปกรณ์ไม่มากนะครับเรามองว่าผู้ประกอบการเคเบิลทีวีเนี่ย
อืม
มีความกังวลกลัว ต่อไปจะแข่งขันกับรายใหญ่ไม่ได้ นะครับกลัวว่าจะถูกรายใหญ่ครอบงำวันนี้ ก็เราอยากก็เราได้เห็นแล้วว่าหลายคนก็อยากจะยืนด้วยลำแข้งตัวเองแต่ถามว่าอยากแข่งกับรายใหญ่ไหมไม่อยากแข่งกับรายใหญ่ นะครับแต่ยังไงเนี่ยก็ยังยืนอยู่กับ เทคโนโลยีและการบริหารจัดการของตัวเองอยู่
ครับ
นะครับ
เป็นไงฮะคุณผู้ชมฮะฟังแล้วน่าสนใจไหมครับคุณผู้ชมเชื่อว่าผมผมคิดตรงกันกับคุณผู้ชมหลายคนแน่เลยฮะว่าการทำธุรกิจเนี่ย ในโลกของธุรกิจมีแต่การแข่งขันแต่เวทีพูดคุยติดอาวุธทางปัญญาเรื่องของดิจิตอลทีวีไม่ยากและไม่แพงอย่างที่คิดน่าสนใจอย่างยิ่งครับเรื่องของพี่สอนน้องคนที่มีประสบการณ์ในเรื่องของการทำดิจิตอลทีวีคนที่ก้าวไปก่อนกลับมาถ่ายทอดองค์ความรู้กลับมาให้คำแนะนำบอกวิธีให้กับคนที่กำลังจะเปลี่ยนจากอนาล็อกไปเป็นดิจิตอลบางรายมีลูกค้ามีสมาชิกไม่เยอะกังวลมากเลยครับไม่รู้จะทำได้หรือเปล่าไปฟังการพูดคุยเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาหลายคนมีกำลังใจมากขึ้นฮึกเหิมที่จะทำธุรกิจให้ก้าวต่อไปได้ซึ่งเรื่องของแหล่งเงินทุน คุณพินโยก็พูดชัดครับจากหาดใหญ่เคเบิลเก้าสิบสามพูดชัดเลยว่าถ้าหาไม่ได้ก็ต้องช่วยกันเป็นนิมิตหมายเป็นมิติที่น่าสนใจมากครับว่าธุรกิจเคเบิลทีวีตอนนี้เนี่ยจับมือกันไม่หลวมฮะจับกันแน่นมากเลยแล้วก็ช่วยเหลือกันพึ่งพาอาศัยกันให้ธุรกิจก้าวเดินไปได้ อุตสาหกรรมโทรทัศน์ในภูธรเนี่ยมันจะน่าสนใจตรงนี้แหละครับเมื่อทำให้เคเบิลทีวีอยู่ได้คนในชุมชนก็จะมีช่องทางในการบริโภคข้อมูลข่าวสารรับรู้หรือว่าได้ติดตามชมรายการที่มีความหลากหลายมี ความที่สอดรับกับความต้องการของชุมชน ผมไม่ได้เฉพาะเจาะจงเฉพาะเรื่องข่าว แต่จะมีหลายรายการทีวีเคเบิลทีวีในภาคเหนือก็จะเป็นอีกลักษณะหนึ่งที่ตอบโจทย์ความต้องการของผู้บริโภคในภาคเหนือ ภาคใต้ก็เหมือนกันครับว่าวัฒนธรรมที่บริโภคข้อมูลข่าวสารอย่างเข้มข้น ถึงพริกถึงขิง หากรับเอาคอนเทนต์หรือว่าการส่งข้อมูลมาจากส่วนกลางอย่างเดียวเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมฮะผมเชื่อว่าเหมือนกับเกาไม่ถูกที่คัน ผมเองก็ต้องแสวงหาช่องทางที่จะดูรายการที่ผมอยากดูให้ได้เคเบิลทีวีวันนี้เดินมาถึงจุดตัดที่สำคัญบนถนนครับต้องติดตามนี่เป็นเวทีแรกเท่านั้นครับจากนี้ไปเนี่ยผู้บริหารเคเบิลหลายๆรายที่ได้พูดคุยกันเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาบอกชัดว่าเวทีอย่างนี้ต้องมีต่อเวทีอย่างนี้ต้องทำต่อ เอาองค์ความรู้ออกไปบอกกันเอา ฐานข้อมูลที่มีความรู้ที่ตกผลึกเนี่ยไปให้ซึ่งกันและกันเพื่อช่วยกันให้ธุรกิจทีวีธุรกิจโทรทัศน์ในท้องถิ่นเนี่ยมันโตไปได้ในวันที่โลกกำลังเปลี่ยนจากอนาล็อกไปสู่ดิจิตอล ทีวีคุณผู้ชมก็จะรับข้อมูลข่าวสารได้มากขึ้นทั้งหมดนี่คือ Talk About ในวันนี้สวัสดีครับ